คุณผู้ชมยังชมรายการระเริงครัวอยู่นะครับคุณผู้ชมวันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยู่กับแขกรับเชิญน้องสาวสวยมากคนนี้ดีเจเจ๊แหม่มไหนๆก็ดีเจเจ๊แหม่มหรือวีรานีสุขแสวงก็มาถึงครัวเราแล้วนะคุณผู้ชมเปิดร้านส้มตำด้วยเราก็ต้องมีส้มตำฝากไปที่ร้านเขาเผื่อตำรับนี้ปลื้มฉันก็ว่าให้เธอเอาไปทำให้คนลองเทสชิมดู
ได้เลย
ส้มตำ mix berry ใส่ในแก้วค็อกเทล
อาจารย์ชื่อมันแบบว่าล้ำเลิศมาก
มันดูมีสกุลน่ะ
อ๋อ
ร้านเธอส้มตำใส่กระเทียมไหม
ใส่
สองกลีบพอไหม
หนูชอบกินกระเทียมหนักๆแต่โอเคสองกลีบหนูก็ happy
โคลก ระวังมันกระเด็นเอามือป้องๆหน่อยไม่เป็นกุลสตรีเลย
เดี๋ยวนะอาจารย์
นี่ เข้าใจไหม
อืม
ไม่ใช่จะเงื้ออย่างนี้มันก็กระเด็นเต็มตากันสิใช่ไหม
โอเคโอเค
น้องวีรณีคะ
หา
น้องทานเผ็ดไหม
หนูทานเผ็ดค่ะ
งั้นใส่หมดนี่นะ
เอามาเลยฮะ
หมดเลยพริกขี้หนูใส่เยอะๆ
อันนี้ห้ามมองใช่ไหมฮะอาจารย์ โอ้ยเนี่ยนะเวลาตำมันมันมากเลยอาจารย์
เออ ล้างหน้านี่ถนอมมากเลยสิหน้านี้หลายแสน
ก็นิดนึงอาจารย์
เอาเหรอ
เวลาล้างก็ต้องละมุนละไมก็เหมือน
น้ำยาล้างจานละสิ
ไม่ใช่ อาจารย์
ก็ <laughs> จะรู้ไหมล่ะ
เออหน้าหนูไม่ต้องใช้กรดขนาดนั้นเออ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะให้ไอ้นี่มันแหลกก่อน
อืม
มันเริ่มจะกระเด็น อืมกลิ่นพริกมันหอมนะ
อืม
เธอชอบถั่วฝักยาวแบบให้มันตำๆแบบเอาเดี๋ยวก่อนนี่ก่อน
โอ้อันนี้ใส่
จำไว้นะถ้า
อันนี้ไม่ต้องตำใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเธอใส่ถั่วลิสงตามเธอรู้ไหมเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเอาไปโขลกให้บุบๆหน่อยมันจะทำให้ส้มตำน้ำมันมัน
ฮะอ่า โอ้ตายเลิศ
ฉันใส่ไปครึ่งแล้วไปโรยหน้าครึ่งหนึ่งเอาโขลกซะ
โอเคโอเค อืมเอาแหลกไหมฮะ
ก็ควรจะแบบแหลกๆนิดนึง ตำๆไปแล้วก็ถั่วฝักยาวใส่ไปพอช้ำๆ
อ๋อโหยตายเลิศอ่ะ
เออต้องอย่างนี้แหละแล้วก็ถั่วฝักยาวใส่ไปพอช้ำๆบุบช้ำๆอืม
อ่าช้ำๆตายนานๆปกติจะโดนเขาตำนะฮะวันนี้ตำเองแล้วรู้สึกว่ามันได้อารมณ์มากเลยอาจารย์
วันนั้นเราปกติโดนเขาตำให้เขาตำให้ใช่ไหม
ใครก็ตำให้หนูหนูใช้คำผิดหาอาจารย์ขอโทษนะฮะเอ้ยฉันเป็นดีเจได้ยังไงเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิน้ำตาลปี๊บ
โอเค
ระวังนะเดี๋ยวกระเด็นนะน้ำปลาใส่ไปแล้ว
อ่ะ เออเออเอออ่ะ
อ่ะ ของฉันใส่ซีอิ๊วขาวนะเธอ
อืม
นิดหนึ่ง
อุ้ยอาจารย์มันติดนะ
ติดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บี้บี้เอา อ่ะโอเค
โอ้ตายแล้วหอมมากเลยว่ะ
นิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วก็ ขอเกลือป่นนิดหนึ่งไปตัดเค็มอืมมันจะได้ดูแบบรสชาติโอเคเลย
อาจารย์ฮะอาจจะมีหลายคนที่สงสัยเหมือนหนูว่าใส่น้ำปลาแล้วทำไมต้องใส่เกลืออีกมันจะไม่เค็มขึ้นเหรอฮะอาจารย์
ก็เพราะว่าเราต้องการเค็มจากเกลือมันเค็มแหลมไงแต่เค็มจากซอสจากอะไรที่ใส่มันจะนัวเนียแล้วก็ฉันไม่รู้นะเจ๊แหม่มคิดยังไงแต่ฉันน่ะ
อ่า ไว้
ทำไม
<laughs> อาจารย์คะอาจารย์โกรธหนูเหรอคะ
เปล่าฉันต้องใส่เธอมะนาวเนี่ยมันมีผิวมันเป็นน้ำมัน
ฮะ
พอเราบีบลงไปแล้วพอโขกช้ำๆกลิ่นน้ำมันมันออกน้ำลายมันจะวิ่งตลอดเวลากินแล้วมันจะออกขมนิดๆแก้ท้องอืดท้องเสีย
อ๋อ อ๋อเหรอเหรอโอ้ตาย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 
เอ อเพราะฉะนั้นฉันจะใส่ลงไปสักสองชิ้นโอเคไหมแต่เวลากินก็ไม่ต้อง
ฮะ ฮะ อืม
เบอร์รี่พวกนี้มันเปรี้ยวอยู่แล้วเราก็ต้องระมัดระวังแต่ส้มตำเนี่ยมันต้องมาเปรี้ยวก่อนมันถึงจะอร่อยจริงหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ อาจารย์กลิ่นมันหอมมากเลยอ่ะ
อือหือฉันจะบอกให้นะส้มตำเนี่ยถ้าใส่ตำรับเนี้ยนะของสดๆแบบนี้ยังไงมันก็อร่อยอะ
นี่
เดี๋ยวเธอต้องชิมชิมก่อนว่าน้ำมันถูกใจไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเธอถือช้อน
เดี๋ยวกันอาจารย์ อ่ะ อาจารย์ระวังนะ
อืม อืมไหนชิมน้ำสิ ต้องน้ำมันอะแซ่บไหม
โอ้
เอาอะไรอีก
อยู่อยู่
ถามจริงอยู่นะอ่ะอยู่
หนูชอบอันนี้อยู่
อ่ะถ้าอยู่ถ้าอยู่อ่ะเจ๊แหม่มเธอถือช้อน อันเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็ง
ฮะ
เพราะบางทีเธอไม่สามารถซื้อสตรอเบอรี่สดได้ตลอดเพราะฉะนั้นเธอเปิดร้านเธอต้องใช้แช่แข็งจะมีตลอดปีแล้วเธอไปผูกขาดที่ห้างเขาไว้
ถูก อืม
เข้าใจไหมคะ ราสเบอร์รี่
โอ้โหอาจารย์ขออีกทีได้ไหมฮะ
ราสเบอร์รี่
หนูยอม
แล้วก็จะพูดราสเบอร์รี่เหรอ
<laughs> Raspberry
อ่าต้องราสเบอร์รี่
raspberry
ปากต้องแบบ accent โอเคนะคะ
โอเคโอเคค่ะค่ะ
ก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็บลูเบอร์รี่
Blueberry
บลูเบอร์รี่
blueberry
อ่าประมาณนั้นนะคะใส่ดูสิมาสีสันมันดูหมดเลยแล้วก็มะเขือเทศ
โอเคอ่า จะใส่หมดเลยเหรอ
อันนี้มะเขือเทศเชอรี่
เชอรี่
yes
อืม
yeah
โอ้โห
อ่ะนะเอาในครกออกมา ต้องขูดให้หมดจะให้เธอจัดการชิมตรงนี้ก็น่าเกลียด
นี่ไง
ไอ้
อาจารย์จะให้หนูชิมจากสากเหรอฮะ
ไม่ได้เผลอแป๊บเดียวอ่ะเทลงมา
โอเคเทเลยเหรอฮะ
เทเลยยกครก เท
อืม
ช่วยกันล้วง
โอ้ตาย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 
อ่ะโอเควางเสร็จแล้วเธอก็เคล้าให้เข้ากัน
อาจารย์สีสวยจังเลย
เห็นไหมน่ากินมาก
มากอ่ะ
เสร็จแล้วเธอก็เอากุ้งเนี่ยใส่ลงไป กุ้งก็กุ้งลวกหรือเธอจะไปซื้อกุ้งแบบค็อกเทลตัวใสๆก็อย่างนั้นก็ได้
อ้าว เออเออเออ
อ่ะใส่ไป
ตาย มันดูแพงมากเลยอาจารย์คนจะกล้ากินไหมอ่ะ
มันดูมีสกุล จะบ้า
คือเขาจะแบบกล้าจะซื้อเขาต้องว่าหนูขายแพงแน่เลยอาจารย์
อ่ะแกเอา ลองเอาช้อนชิมสิอ่ะให้เจอทั้งสามอย่างนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อืม อ่ะชิมสิ ให้เจอทั้งสามอย่างพร้อมกันนะ
อืมโอเค
ดูซิมันจะได้รสไหม
อันนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์
เออโอ๊ยจะบ้าสามอย่างหมายถึงว่าสตรอเบอรี่บลูเบอรี่
อ๋อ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  บลูเบอร์รี่
ราสเบอรี่
ราสเบอร์รี่มาแล้วฮะอาจารย์
นั่นน่ะก็กุ้งด้วยเอาเข้าปากไปเลย โอ้ไหมโอ้ยแม่
อร่อยมากอ่ะ
อ๋อจริงเหรออร่อยเหรอ
อาจารย์หนูเอาไปทำขายจริงนะ
เออก็ไปสินี่ เสร็จแล้วนะก็ค่อยๆบรรจงตักให้มันดูสวยงาม เห็นไหม
อุ้ยเลิศมาก
แล้วเธอก็ยกออกมาให้มันดูสวยมีสกุล นะ กุ้งสักตัวนึงนะเจ๊แหม่มนะ
ฮะ
เห็นไหมเธอก็ดูมีบลูราสราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ในสตรอเบอรี่ชิ้นหนึ่งสิ วางให้มันเห็นเห็นหน่อย
ฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
นะเธอก็เสิร์ฟแล้วก็เสิร์ฟ
นี่แล้วที่ร้านหนูมีผักอย่างนี้เต็มเลยอาจารย์
ก็ใช่นี่ไงอ่ะทำเองสองแก้วให้ดูสวยๆ
นี่ นี
เม็ดมะม่วงหิมพานต์แคชชิวนัท
่ เลิศ
เราก็มาแต่งหน้าเม็ดหนึ่ง
นี่นะฮะ
เห็นไหมคะเราก็วางให้สวยๆ
ตายแล้วอาจารย์มันน่ากินมากเลยหนูไม่คิดว่าไอ้พวกนี้มันจะเอามารวมกันแล้วเป็นส้มตำได้อ่ะ
ดูไฮโซใช่ไหม
อาจารย์หนูโหลดข้อมูลในหัวอาจารย์ไปบ้างได้ไหม
คิดว่าโหลดออกเหรอยะ
<laughs> หนูต้องมาเรียนกับอาจารย์แล้วเดี๋ยวหนูจะมาเรียนที่โรงเรียนอาจารย์
ไม่ได้หรอกของแบบนี้ฉันไม่ค่อยสอนหรอก
จริงเหรออาจารย์
ฉันงก
เอาหน้าไม่เป็นไรถือว่าทำบุญให้ลูกศิษย์
ไม่ได้แล้วลูกศิษย์รวยฉันจนอยู่คนเดียว
นี่
นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ
อืม
น่ากินไหม
น่ากินมาก
อ่ะยืนกินป่ะอ่ะคุณผู้ชมวันนี้ส้มตำ Mix Berry Cocktail by วีรณีสุขแสวงหรือน้องเจ๊แหม่มของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมชมแล้วก็ชิมกับเจ๊แหม่มเขานะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม